ใครที่กำลังมองหารถแสนกว่าบาทเอาไปใช้งาน สวัสดีครับ พบกับอั้มรถบ้านหนึ่งหกแปดอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับ อั้มอยู่กับเจ้า Toyota Vios นะครับผม ดูให้จบท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวบอกราคาท้ายคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อั้มด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เจ้า Toyota Vios คันนี้ครับ หนึ่งจุด ห้า อี นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ อ่า สีบรอนซ์เงินนะครับ มา มาดูใกล้ๆเลย คันนี้นะครับ สีเงางามฉ่ำๆแบบนี้ ผมให้ สี่ร้อย เลยนะครับ มาดูที่อย่างแรกกระจังหน้านะครับ ได้เป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมนะครับ เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ อ่า พามาชมด้านข้างเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ สีบรอนซ์เงินสวยงามนะครับ อ่า ใครที่กำลังมองหานะครับ รถเอาไปใช้งานเนี่ยครับ คันนี้ตอบโจทย์นะครับ คุ้มค่ามากนะครับ สีเนี่ยสวยงาม แล้วก็อย่างนะ ตัวนี้ Minor Change เนี่ยจะได้ตัวไฟท้ายนะครับ เป็นตัวสีรุ่นใหม่แล้วนะครับ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ใสๆแบบนี้เลยนะครับ ตัว E นะครับ อย่างที่แจ้งไปต้องมีโลโก้เกรด E บอก แล้วตัว E นะครับ จะได้ตัวเซ็นเซอร์ถอยนะครับ กะระยะนะครับ อีกสองจุดนะครับ อ่า พามาชมภายในนะครับ คันนี้นะครับ บอกเลยว่าได้เป็นตัวภายในครีมนะครับ ภายในครีม แล้วอ้ำหุ้มเบาะหนังให้ใหม่ทั้งคันนะครับ พี่ๆน้องๆเอาไปใช้งานกันแบบยาวๆนะครับ หุ้มใหม่ให้ทั้งคัน แผงประตูก็หุ้มหนังนะครับ อ่า เดี๋ยวพามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ นี่นะครับ ตัวกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นตัวกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน บานคนขับออโต้ มีเซ็นทรัลล็อก อ่ากระจกมองข้างนะครับ ปรับและพับไฟฟ้านะครับ วิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้บอกเลยว่าได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ อ่า สวยงามแบบนี้เลยนะครับป่าเดี๋ยวอ้ำพาไปชมห้องเครื่องกันบ้างนะครับ นะครับ ห้องเครื่องนะครับ คันนี้นะ บอกเลยนะ คันนี้ได้รถสวยเดิมนะครับ เดิมยังไง คันนี้ได้ตัวคานหน้าเดิมเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมอะไรอยู่ครบเลยนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยเราได้ทำความสะอาดนะครับ ล้างมาให้เป็นที่เรียบร้อย สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ อ่า ที่บอกว่าสวยเดิมนะ พี่ดูเม็ดอาร์คที่ซุ้มโช้คหน้านะครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับ แล้วมาดูตัวเม็ดอาร์คฝั่งด้านขวาที่ซุ้มโช้คหน้าก็อยู่ครบครับพี่ แล้วเลื่อนขึ้นไปด้านบน ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ มีโลโก้ Toyota มอกอยู่ครบนะครับ อ่า ตามสัญญานะครับที่ว่าเราจะมาแจ้งราคากันท้ายคลิปนะครับ นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ Toyota เอาไปใช้งานนะครับ รถเก๋งแสนกว่าบาท คันนี้เสนอราคานะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ Vios ตัวรองท็อปไปใช้งานนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ